วัดป่าสุทธาวาส ประวัติ ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พระอาจารย์เสาร์และพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ได้มาพักจำพรรษา ณ เสนาสนะป่าบ้านบาก ในภายหลังจึงได้มีการสร้างวัดป่าสุทธาวาสขึ้นมา โดยมีนางนุ่ม ชุวานนท์ นางนิล ชุวานนท์ และนางลูกอิน วัฒนสุชาติ เป็นผู้นิมนต์พระอาจารย์ทั้งสอง สิ่งก่อสร้างภายในวัดพระอุโบสถ วัดป่าสุทธาวาส มีพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต กราบพร้อมกันเด้อ
พระคุณเจ้าหลวงปู่หลุย จันทสาโร เป็นศิษย์สำคัญองค์หนึ่งของพระคุณเจ้าท่านอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ผู้สมควรจะได้รับการถวายสมัญญาเป็นบูรพาจารย์ เป็นบิดาแห่งวงพระกัมมัฏฐานในสมัยปัจจุบัน ศิษย์สำคัญที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่ มีชื่อเสียงขจรกระจายเป็นที่เคารพนับถือของมหาชนทั่วประเทศ ตามรอยพระบาทแห่งบูรณาจารย์ของท่าน ถือเป็นรุ่นใกล้เคียงกันกับหลวงปู่หลุย จันทสาโร